สวัสดีเจ้าป้อแม่ปี้น้อง มากิ๋นข้าวตวยกั๋น ผัดบ่านอยใส่ไข่ลูกลอก ป้อแม่ปี้น้อง มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า กิ๋นข้าวป้อแม่ปี้น้อง หิวขนาดวันนี้ จะเป๋นลมละ มัวแต่ทำนั่นทำนี่ บ่ได้กิ๋นข้าว เหนื่อยเจ้า วันจันทร์นี่จะเหนื่อยขนาด ทำคลิปแบบนี้ บ่ค่อยมีคนดู ฮ้องว่าคลิปข้อยนี่สร้างสรรค์ สร้างสรรค์ในก๋านกิ๋นแต๊ แต่คนบ่ค่อยชอบดูอะ ชอบดูอะหยังก็บ่ฮู้เนาะ อันนี้ได้รางวัลจากมาก ก๋านไปมีปฏิสัมพันธ์กับเปื้อน เปื้อนๆ คอมเมนต์กับเปื้อนๆ ได้ทักทายได้อู้นะเจ้า เอกลักษณ์ของข้าเจ้านะเจ้า ข้าเจ้าเป๋นคนเมือง ข้าเจ้าเป๋นคนเหนือ ข้าเจ้าจะอนุรักษ์ภาษาเหนือนะเจ้าเน่อ แต่บางครั้งใผบ่เข้าใจ๋ถามได้นะเจ้าว่า กำนี้หมายถึงอะหยัง ข้าเจ้าเป๋นคนเมือง คนเหนือ อู้ภาษากลางจะปะแลด ปะแลด ภาษาเมือง หมายถึง ภาษากลางเนี่ยเปิ้นจะว่า ผิด ผิด พูดผิด เจ้าเป๋นคนเมืองเจ้า คนเหนือ ขออนุรักษ์ภาษาเมืองวันละกำ กำก็คือคำ อันนี้กิ๋นข้าวกับหยัง ผัดมะนอย มะนอยก็คือบวบนี่เองเจ้า เฮาจะเป๋นตั๋วของตั๋วเก่าหื้อนักตี้สุด บ่ต้องไปเลียนแบบหยังใผ เป๋นตั๋วของตั๋วเฮาเอง เฮาเป๋นอะหยัง เฮาเป๋นจาใด คอนเทนต์เฮา ชอบแบบไหน อู้แบบไหน ทำจาใด เชื่อมั่นในตั๋วเก่า เปิ้นสนใจ๋เฮา เปิ้นชอบเฮา เปิ้นก็เข้ามาทักทายเจ้า ขอบคุณป้อแม่ปี้น้อง ตี้ฮักกั๋น ทักกั๋นทุกวันนะเจ้า ขอบคุณน้องเก๊กฮวยตวยตี้อยู่ต่างประเทศ ขอบคุณทุกท่านนะตี้อยู่ต่างประเทศ และก็ในประเทศไทย ตี้ทักแม่เจ้านาง ทักทายทุกเจ๊านะเจ้า ขอบคุณเจ้า บางทีต๋อนเจ๊าแม่เจ้านางบ่ได้ทักกลับ ก็ต้องขออภัย พอดีต้องทำเตรียมของขายนะเจ้า เฮาเป๋นแม่ก๊าเนาะ เปิดร้านขายผัดไทย ขายอาหารต๋ามสั่ง เฮาต้องเตรียมของตั้งแต่เช้าเลย ต๋อนนี้ยังบ่เสร็จเลยนะเจ้า เพราะว่าเตรียมพร้อม 10 โมง 11 โมง ตี้ลูกค้าเปิ้นจะสั่ง ขายดีพ่อง ขายดีพ่อง ขายบ่ดีพ่อง ในนั้นนะเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง อดเอา ขาดทุน ขาดทุน กำไรมีนิดเดียว กำไรน้อยมาก อะหยังก็ขึ้นราคาไปหมด ป้อแม่ปี้น้อง ข้าวขึ้นราคาหมด ป้อแม่ปี้น้อง ข้าวสาร ไปก่อนนะป้อแม่ปี้น้อง ปบกั๋นใหม่นะ ในคลิปต่อไป